สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่คือทุเรียนที่เราเอาไปอบนะคะ อบในไมโครเวฟนะคะ ทุกคน ทุเรียนแก่จัดนะคะ แต่ยังไม่สุกนะคะ แล้วผ่าออกมา ว้าว นี่ค่ะ นี่ค่ะ อบแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีเหนียวเหนียวแล้วมีความหวานนิดหน่อยนะคะ แต่อร่อยนะคะ ทุกคน คนไหนที่ชอบทานกรอบๆนะคะ ลองเอาไปอบดูนะคะ ทุกคน กรอบๆนอก กรอบนอกนุ่มในนะ แต่ไม่ใช่ทุเรียนอ่อนนะคะ ทุเรียนก็ยังไม่สุก เป็นทุเรียนแก่ที่ตัดออกมานะคะ ยังไม่สุก ตัดออกมาได้2วันแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วเอาผ่าออกมาแล้วเอาไปอบในไมโครเวฟนะคะ นี่ค่ะ เนื้อก็จะเหนียวเหนียวนะ เดี๋ยวทานให้ดูนะ เดี๋ยวทานให้ดูเลย โอ้ย เหนียวจัดเนี่ยค่ะ
เหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่มหวานหนุบหนุบ หวานแบบหวานไม่เยอะเนาะ สำหรับคนที่ไม่ชอบหวานเนาะ ตัดมาได้2วันแล้วค่ะ อร่อย เหนียวนุ่มหนุบหนุบ ลองดูนะคะ นะคะ ทุเรียนแก่เนาะ แต่ยังไม่สุกก็ได้2วันก็จะสุกนะคะ ก็เลยเอามาผ่า แล้วก็มาเวฟก่อนนะคะทุกคนนะคะ อร่อยค่ะ